ทั้งหมดที่เห็นในมือนี้ก็คือเหรียญของ หลวงปู่สวงนะครับผมเทวดาเดินดินนะครับผม อ่าเป็นรุ่นเดียวกันนะครับเป็น เหรียญเสมากระไหลทองนะครับ ของหลวงปู่สวงนะครับผมรุ่นนี้คือรุ่น โคตรเศรษฐี บารมีสร้างโบสถ์รุ่นหนึ่งนะครับผมออกวัดป่าพลาญเพชรนะครับผม อ่าที่เป็น วัดเลื่องชื่อในเรื่องของบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ผมก็เพิ่งไปฟังคลิปมาเมื่อกี้ก็เลย ค้นค้นพระดูก็พอดีเจอพอดีนะครับผมก็มีอยู่ ทั้งหมดสามเหรียญด้วยกันนะฮะนี่นะฮะ รุ่นโคตรเศรษฐีนะครับผม หลวงปู่สวงเทวดาเดินดินนะครับ สวยๆทุกเหรียญเลยนะฮะ มีอยู่สามเหรียญนะครับ ด้านหลังเป็นยังไงเดี๋ยวให้ดูสักเหรียญหนึ่งแล้วกันนะครับด้านหลัง นี่นี่ ด้านหลังนี่ ด้านหน้านี่ด้านหน้านะด้านหน้า ด้านหลังก็จะเป็นนี่รูปโบสถ์นะครับผมแล้วก็มีรูปพญานาคเอกลักษณ์ในบ่อน้ำเป็นพ่อปู่ศรีสุโธนะครับนี่สีเขียว ใครไม่รู้จักวัดป่าพลาญเพชรก็ไปดูคลิปทาง YouTube กันได้นะครับผม เป็นวัดที่มีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์แห่งหนึ่งของจังหวัด ศรีสะเกษเลยนะครับนี่ศรีสะเกษนะครับ สวยงามนะครับผมเหรียญเสมานี่คือด้านหลังนะด้านหลัง รูปพญานาคนะครับวัดป่าพลาญเพชร นะครับสร้างโบสถ์นะครับ อำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษ ใช่ไหม นี่นะครับด้านหลังด้านหน้า ให้ดูด้านหลังหมดเลยสามเหรียญ พระแท้แน่นอนนะครับผมรับประกันนะฮะ แต่รับประกันก็ไม่ได้ปล่อยเช่านะครับให้ดูเฉยๆนะครับผมเก็บลูกเดียวนะครับ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์ ให้กับช่องเรากดไลค์กด ซับสไครบ์กันด้วยนะครับผมกับเหรียญ หลวงปู่สวงวัดป่าพลาญเพชรรุ่นโคตรเศรษฐีเลยเนี่ย ไม่ธรรมดานะครับผมสามเหรียญนี้ นี่ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ตามรับชมและรับฟังนะวันนี้ให้ดูกันคร่าวๆก่อน พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะฮะวันนี้ จากลากันไปก่อนนะครับ สามเหรียญ นี่ นี่ อ่ะจากลาไปละบ๊ายบายทุกคนผมสวัสดีครับ